สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมใน map Grow a Garden นะก็ได้ทำการอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเป็นเพื่อนยักษ์นั่นเองนะครับผมนะทุกคนเห็นอ่าบนหัวยักษ์ไหมนะครับผมนะทุกคนมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มีแบบหัวใจขึ้นมานะครับนะทุกคนแป๊บนึงนะนี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะบอกว่าเราสามารถเป็นเพื่อนยักษ์ได้นะครับผมเราจะเป็นเพื่อนยักษ์ไปทำไมนะครับผมนะเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะร้านค้าใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนี่นะมันจะมีแบบสองอันนะเห็นไหมร้านค้าใหม่นะก็เป็นเพื่อนแล้วก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมนะเราสามารถที่จะซื้อกล่องอันนี้ได้เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้อันนี้รีครับทุกคน ผมไปซื้อก่อน lollipop รีฮะ รีโลแป๊บเอ้ย lollipop กับ Grandmaster นะครับไปซื้อก่อนแป๊บนึง แม่งเอ้ยกู โอ้ก็อีเวนต์ใหม่มานี่แบบเอ้ยอัปเดตใหม่นี่แบบแจกของรัวๆเลยนะครับอันนี้อย่าลืมมาซื้อด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อ เอามารอแล้วนี่หว่า อุ้ยดูดิ Grandmaster อีกหนึ่งฮะ lollipop อีกสามอันก่อนหน้านั้นมันแจกอีกสามอันนะครับผมนะทุกคนนี่คือโคตรโหดนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมนะเราก็ต้องแบบเอาอาหารให้ยักษ์นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ได้นะครับทุกคนอุ้ยเหมือนเหมือนแบบมีเห็ดงอกขึ้นมาด้วยแฮะ เฮ้ยแปลกว่ะแต่ว่าเราไม่ได้ปีนแล้ว warp เอา เนี่ย นี่ครับผมตรงสื่อแล้วเต็มหน้าจอไปหมดเลยว่าแม่งเอ้ย <laughs> ไม่ได้อ่านนะผมเนี่ยแม่งโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าร้านค้าเอ่อที่สองนะครับผมนะฮะของยักษ์นะมันจะเป็นอะไรนะครับผมนะซึ่งเราจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมนะนี่เราสามารถซื้อกล่องได้นะเดี๋ยวผมซื้อดูนี่ฮะโอ้กล่องใหม่ฮะทุกคนสัตว์เลี้ยงกิฟฟินนะครับทำอะไรได้ไม่รู้นะแล้วก็มี อะไรอ่ะของตกแต่งแน่เลยนะครับแล้วก็มี can of bean นะครับผมนะเขาเรียกว่าถั่วนะครับผมนะฮะถั่วกระป๋องนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ โอเคแล้วก็ อันนี้อันนี้โคตรดีผมจะบอกให้นะมันสามารถทำให้อ่าสัตว์เลี้ยงเรากลายเป็น mega ได้นะหรือว่าทำให้สัตว์เลี้ยงเรากลายเป็นสัตว์ยักษ์ได้นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะทับกับ mutation หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวลองดูนะครับทุกคนก็ต้องปลดไปถึงเลเวลห้าเลยนะครับนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาอาหารให้ยักษ์ดูนะครับเพราะว่าผมเหมือนจะทำฮอทดอกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะไว้ craft นั่นแหละนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ craft นะแต่ว่าเอาไว้ craft อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันเหมือนจะมีแค่อีเวนต์เดียวนะครับทุกคนเนี่ยได้ทีละสิบสี่เลยทุกคนเดี๋ยวดูว่าผมจะปลดไปถึงสิบห้าหรือเปล่านะ เอ้ยปลดไปถึงห้าบอกเอ้ย ชิวๆเนี่ยทุกคนดูดิ ไหมหัวใจ ขึ้นไปสามแล้ว แล้วก็ขึ้นไปสี่ป่ะ โอ้ยยัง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  โอ้ยอีเวนต์แม่งมารัวๆเลยนะครับผมนะฮะเห็นเซิร์ฟเวอร์ล่มด้วยนะครับนะใครเข้าไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับผมนะฮะทุกคนอีเวนต์มารัวๆ lollipop มาขายแบบเยอะมากนะครับทุกคน นี่ฮะโอ้เวลห้าแล้วมันตันมันตันกี่เวลนะผมดูแป๊บนึง มันตัน มันตันเท่าไหร่วะ ตันหกฮะโอ้แป๊บเดียวเองโดนทำแป๊บเดียวเองฮะ โอเค เอาอาหารจะเอาอาหารอะไรให้มันก็ได้นะครับนะทุกคนสำหรับใครที่เอาเขาอาหารทิ้งไว้ก็ผมบอกเลยว่าโชคดีแล้วนะครับ เราจะได้แบบไวกว่าคนอื่นครับ โอเคเอาเอาไปกินซะยักษ์ ยักษ์ไม่กินดุซะด้วยดีทุกคน เอาไปกิน โอเค แล้วเหมือนจะมีเอ่อของคราฟใหม่มาด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูโอเคตอนนี้ผมเลเวลหกแล้วเดี๋ยวดูแป๊บนึง ผมสามารถซื้ออะไรได้ยัง โอ้อันนี้ยังไม่มาขายอ่ะอันนี้โอ้โหถ้าผมแบบมีทุนเหมือนช่องอื่นนะช่องอื่นแม่งกด Robux แล้วก็มารีวิวแล้วเนี่ยกูกูแม่งต้องรอของฟรี <laughs> แม่งเอ้ยโคตรทรมานเลยฮะเดี๋ยวลองรีดิ โอ้โหแม่งมามาแต่กล่องฮะทุกคนนะก็วิธีการเปิดนะครับผมนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไอ้ can of bean นี่ทำอะไรได้สักอย่างฮะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวซื้อก่อน ซึ่งมันบอกว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไงฮะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มาขาย อุ้ยอันนี้ทำอะไรได้อะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านให้ดูเออเหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับนะทุกคนที่สัตว์เลี้ยงไม่กลายเป็นคนสวนเลยนะฮะมันก็เหมือนจะอารมณ์เหมือน อันนี้ปะเขาเรียกว่าอะไร ซื้อก่อนนะเหมือนแบบจะกลายพันธุ์นะครับผมนะสุ่มผลไม้ให้กลายพันธุ์แค่นั้นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวไอ้ตรงนี้ก่อนซื้อซื้อของให้หมดอ่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิวอะมีคลิปลงอีกยาวนะคืนนี้ เมกาผมจะรอซื้อเมกาทุกคน เจ็ดร้อยบีเลยเหรอเฮียแล้วไง นี่อะไรอ่ะซื้อตอนช่วงนี้ผมซื้อหมดเลยแล้วกันนะเผื่อได้เผื่อได้ใช้ โอ้เมกาผมอยากได้เมกาเมกามาไหมโอ้โหตังค์หมดแล้วทุกคนโอ้โห โอ้ตังค์หมดแล้วอ่ะ reset ไม่ได้แล้วทุกคนต้องรอละทีนี้แม่งเอ้ย โอเคก็วิธีการเปิดเอ่อร้านค้าของยักษ์นะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมดูดิโอ้มีคนสวนด้วยทุกคนเดี๋ยว ให้ดูดิ มันเหมือนมันเหมือนแบบของตั้งเลยนะทุกคนแบบของตกแต่งเดี๋ยววางไว้ ทำอะไรได้วะคนสวน เนี่ยทุกๆเก้านาทีนะครับผมนะฮะมันจะทำการ เอ่อมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำการ random food หรอ random random mutation นะครับผมนะอะไรวะ กลายพันธุ์ใหม่อะโกลมกลมเด็ด แล้วก็ทำการ ทำให้การเติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ Cosmic Garden ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะทุกคน งงอยู่ฮะใครรู้คอมเมนต์ทีนะเดี๋ยวผมค่อยหาข้อมูลแล้วมาอัดคลิปให้ทุกคนดูอีกทีนะครับผมนะทุกคน โอ้แต่ว่าผมอยากได้ไอเมกานะมากแล้วผมจะมายัดใส่คาปิบาร่าเมกาผมโอ้โหอยากจะรู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนอะทุกคน แม่งไง เฮ้ยอะไรอะ ปลากัวมา ตัวปลากัวฮะทุกคนอีเวนต์ เอ้า หมดแล้วอะไรวะ ไม่ทันได้เล่นเลย เฮ้ยเธอ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะแบบ A I O U อะเธอถ้านกคู่ขันหน้าไปก็ต้องนี่ โอเค <laughs> ทุกคนผมผมกำลังจะอ่านคลิปไป <laughs> อีเวนต์นี่มาทุกคนแบบ อันนี้โอเคเขียวเขียวเดินได้ฮะ แดงหยุดอ๋อเหมือนแบบสควิดเกมนะครับผมนะทุกคน แล้วแบบของรางวัลที่อยู่ตรงนั้นนะครับแบบ เกือบแล้วของรางวัลแม่งมันรีแบบ master แบบโคตรเยอะ เวลาจะหมดแล้วเลยหนึ่งนาที <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น หันหน้าไปไอ้เหี้ยนกฮูกแม่งน่ากลัวอย่างวะ อ้าวแล้วผมชนะไงทุกคน อ้าวแล้วผมชนะไงแล้วผมซื้อเกียร์ปั๊บ เฮ้ยเธอมาไวยังวะ เนี่ย Grandmaster มันรีรัวๆเลยฮะทุกคนโหเจ็ดอัน what the fuck แม่งรีโคตรเยอะอะแม่งแจกเป็นสิบอันแล้วทุกคนอัปเดตนี้ฮะ โอ้ใครใครผมบอกเลยว่าใครที่แบบ เข้าไม่ได้ผมบอกเลยว่าเจ๊งนะครับผมนะฮะแม่งอดอะคือแบบของแจกมันแบบแจกหนักมากจริงๆเลยนะอันนี้ผมจะบอกให้ โค <laughs> ตรเวอร์อะ เดี๋ยวผมกำลังจะดูของใหม่ผมไม่สามารถไปได้นะไปได้ยังโอเคได้แล้วใช่ไหม ผมไม่สามารถ warp กลับได้ตอนนี้ warp กลับสวน ตอนนี้คือผม craft ไออะไรวะ คือตอนนี้ผมต้องนั่งศึกษาของใหม่หมดเลยฮะแบบมันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะนี่เนี่ยผมมีอะไรวะ โต๊ะเนี่ยผม craft มามันคืออะไร ของตกแต่งเฉยๆเหรออ๋อก็นึกว่าของ craft ทุกคน โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบ มองหาสัตว์เลี้ยงโกงๆนะครับนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะครับผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะฮะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ยังมีรับ gift game pass นะแล้วก็มีรับฟาร์มทุกแบบเลยนะฮะก็ลองเข้าไปดูนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมร้าน Nemo Shop โอเคไปผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye